ประสบการณ์ใหม่จ้ะ ก็บ่เคยเบิ่งบ่เคยตรวจจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยตรวจเบิ่งว่าอัน ราคาที่เฮาเบิ่งตอนที่เขาขึ้นป้ายไว้ราคาหมูเนาะ120กิโลหนึ่ง ก็เลยหยิบชิ้นหนึ่งมันสิเป็นเนื้อก้อนสงสัยเนื้อขามั้งแล้วก็ สวัสดีจ้า ออกมาตอนบ่ายๆแล้วจ้า เดี๋ยวมาอันเฮ็ดตะไคร้ใส่นี่เพราะว่าตะไคร้ใส่นี่มันขาดจ้ะสิปล่อยไก่ เพราะว่าบ่ได้ปล่อยเจ้าโดนแล้วเนาะจ้ะ ก็จะเป็นเดือนละ บ่ได้ปล่อยไก่ ไปปล่อยไก่ก่อน ก็ไม่ออกมาก็ไม่ออกมา ออกมาก็ไม่ออกมาเกี่ยหมองนอกพี่ โอ้ย โปวดจาน นี่ตั้งแต่ ขยะเต็ม อาหารให้เขากินข้างนอกก่อนพี่น้องเอ้ย สิปล่อยเขาออกมาพี่เพราะว่าเขาสิเฮ็ดอันมอง ตะไคร่ไหมจ้ะ มากินอาหารพี่ เบิ่งเขาสิพากันเคลียร์ อันเฮาให้กินล่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อหมูอีแม่เด้อ คันนั้นปล่อยออกมานี่แล่นพึบพึบ บ่ฮู้จักไต่บ่จักเหนือ ปล่อยให้เขาออกก่อนจ้ะ ให้ออกไปพี่ เขาสิเฮ็ดตะไคร่ได้เขาก็สิ มาวน มาวนก็เฮ็ดบ่ได้ละตะไคร่ แห้งนั้นพากันนั่นบ่อนฟังกันว่าได้ออกแล้วแห้งแลนบ่เบิ่งหยัง กันมันก่อน มาเอามา กินทั้งอาหารซะละ คนออกไปคนออกไปคนออกไปคน มามามา กิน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  ลูกชายตัดหญ้าหมองนี้ให้พี่น้อง โซออกมาเขาตัดแปลนละอย่าปล่อยให้เขาออกพี่ แต่ว่าตะไคร้เขาสิเฮ็ดหมองเนี่ยจ้ะหมองซื้อหนาลูกไก่อย่างออกมาเลย อันนี้ตัดไว้แล้วเดี๋ยวสิกวดไว้ถ้าซุ้ม ไปทำความสะอาดอีกแค่นึง คุณเขาสิเฮ็ดหนาลูกไก่พุ่นจ้ะ ตอนนี้ปล่อยเขาออกก่อน มีอาหารให้กินอยู่กับอันพักกันนั้น ท้องเสีย ไก่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ยาซื้อยามาให้กินอีก เอา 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 เอาไร เอาไรพี่น้องเอ้ย อ่อนเอา เอาฝนให้เอาย่างแล้วบางแลน้ำกลนยาวๆ เสร็จแล้วจ้ะ เพราะว่าเฮาอันเฮ็ดเอาด่างเขียวใส่เนาะจ้ะ ด่างเขียวดึงใส่ตรงที่มันขาดแค่ 4 เมตร 3 เมตร 4 เมตรนึงจ้ะตรงนั้น ตรงนาลูกไก่เฮาน่ะ บ่หลาย อย่างไว้พอกันบ่ให้เขาออกให้เขามาข้างในเวลาเฮาปล่อย บ่มากินได้ละเทไว้ให้กับอาหารก็ได้ จ้ะบ้านนี้ มาหันหกหลายพี่น้องเอ้ยหกคักหกแน่ หญ้าขึ้นสูงตัดว่าแล้วจ้ะข้างนอกก็บ่ได้ตัดตัดข้างใน ตัดหอดนี่แล้ว ลูกตัดให้ เขาตัดให้หัวแต่แล้วมั้งสิมันแล้ววังใดนี่ติวังส่ง เพราะว่า เห็นเศร้าบ่ทันอาบน้ำอยู่ สิเว้าอันนึงให้ฟังพี่น้องมื้อนี้ไปในเมืองมา ก่อนสิออกมาปล่อยไก่นี่แหละจ้ะ ไปเมืองพี่น้อง ไปเมืองไปซื้อกับข้าวจ้ะ ไปซื้อกับข้าว ไปซื้อกับข้าวละกัน ซื้อกับข้าวห้างนั่นแหละ ที่เราเคยไปนี่ ประสบการณ์ใหม่จ้ะ ก็บ่เคยเบิ่งบ่เคยตรวจจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยตรวจเบิ่งว่าราคาที่เฮาเบิ่งตอนที่เขาขึ้นป้ายไว้ราคาหมูเนาะ 120 กิโลหนึ่ง ก็เลยหยิบชิ้นหนึ่งมันสิเป็นเนื้อก้อน สงสัยเนื้อขามั้ง แล้วก็มันสิมีติดช่วงหนัง หรือว่าเนื้ออันใดก็บ่รู้ดอก เนื้อหมู มันติดหนัง ริมหนึ่ง ก็เลยเอาก้อนหนึ่งไปชั่ง มันได้โลกว่า สิประมาณโล บ่ฮอดโลครึ่งซ้ำ โล 40 โล 4 ขีด 4 ขีดกว่าๆ จ้ะ ก็เลยเอาไปเช็คขึ้นเครื่องเขาให้เขาชั่งน้ำหนักเนาะ เขาก็เอาสิชั่งน้ำหนักมาแล้วเขาก็สิมีกาวที่อันนั้นมาติดปากถุงให้เฮา มันก็สิมีราคาอันบ่ ราคาถุงนี้มันจักกิโล กิโลละจักบาท เขาสิเขียนไว้ แล้วก็ทางใต้มันสิเป็นกิโลละจักบาท แล้วก็ราคาไก่ถุงนี้สิเท่าใด เขาสิเขียนไว้ ซึ่งสิเป็น 2 3 1 2 3 3 เอาไปอ่านเบิ่ง เอ้า กิโลหนึ่ง 120 แต่เขาเอาไปชั่งมา เขากดเป็นกิโลละ 123 บาท ก็เลยไปทวงว่ากดผิดบ่ เขาก็ไปกดใหม่ กดใหม่ กดลงมาจาก 103 บาท 123 บาท ลงมาเป็น 122 บาท ที่จริงมัน 120 บาทจ้ะพี่น้อง 120 หรือ 120 บาทของเฮาน่ะ ก็ยังกดขึ้นมาอีก 2 บาท ก็บ่อยากเว้า ก็แล้วไป บ่เอาถุงนี่ เอาขึ้นไปวาง บ่เอา บาดก็เลยไปเบิ่งถุงอีกถุงหนึ่ง ถุงนี่เป็นเครื่องใน พวกเครื่องในงัวที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นถุง เขาเจ้าเฮ็ดมาแล้วเป็นถุงเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ทันรู้ว่าน้ำหนักเท่าใด ก็เลยเอาไปชั่ง ไปชั่งกิโลละ 90 บาท รวมเครื่องในรวมสด แล้วไปชั่งเบิ่ง ไปชั่งเบิ่ง มันเฮ็ดขึ้นมาเป็นกิโลละ 105 บาท ก็เลยว่า เอ้า กดผิดหรือเปล่า ก็เอากลับไปอีก อีกถุงหนึ่งเด้ คนละถุง เป็นอันนี้เครื่องในงัว เอาไปถามเขาเบิ่ง ถามผู้ที่เขาเป็นพนักงานในหั้นล่ะ แต่ว่าบ่ตรงที่อันเครื่องที่เขากด แล้วไปถาม ย่างไปถามไอ้บ่าวอีกบ่าวหนึ่งว่า แม่ว่าอันนี้มันกิโลละ 90 บาท เครื่องในรวมสด อันลวกนี่สิอีกราคาหนึ่ง อันลวกหั้น 105 บาท อันดิบนี่สิกิโลละ 90 บาท ก็เลยเอาอันดิบ กระทั่งที่มันก็เห็นว่าเป็นดิบอยู่ แต่บักกดน่ะมันก็กดเป็น 105 บาท กิโลหนึ่ง มันก็เลยมาเป็น 159 บาท มันบ่แม่น ก็เลยเอามาถามเลย บักนั้นมันก็เลยออกไปอีกเครื่อง มันสิมีสองเครื่องเนาะ ที่อันเอาไปอันชั่งน้ำหนัก มันก็เลยเอาไปอีกเครื่องหนึ่ง ให้บอกเขาว่าอันนี้ เขาก็กดออกมา มันก็เป็นแค่ 120 จักบาทพี่น้อง 120 เท่าใดบาท กิโล เกือบกิโลครึ่งนั่นแหละ อันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่เด้อจ้ะ บ่เคยเบิ่งจักเทื่อ ที่ขึ้นห้างซื้อของบ่เคยเบิ่งจักเทื่อ แต่ว่าพี่น้องที่เคยพ้อเคยเจอบ่ก็บ่รู้เนาะ เอฟซีเคยเห็นนั่นบ่ เคยสังเกตเบิ่งบ่จ้ะ เคยเช็คเบิ่งบ่ว่าเฮาไปซื้อของที่เขาชั่งน้ำหนักให้เฮา มันตรงกับราคาที่เขาขึ้นป้ายไว้บ่ อันนี้บ่เคยเช็คจักเทื่อ นี่คือเป็นครั้งแรกเนาะจ้ะ ครั้งแรกก็เจอเป้าเลยจ้ะ โอ๊ย ตำตาเลย เอาถุงเดียวถุงหนึ่งบ่เอาจ้ะ เอาแต่ถุงเครื่องใน เครื่องในน่ะก็เลยเอามาให้ลูกชาย เอามาให้ลูกชายต้ม อันมาเกียไก่พันยังได้เว้าเรื่องอันไปช้อปปิ้งอยู่เนาะพี่น้อง น่าเบื่อหน่าย น่าเบื่อหน่ายเป็นหยังโกงกันได้แค่ซ้ำนี่ คือสับเผ่า บ่ได้โกงก็คือกับสับเผ่าบ่ พนักงานน่ะสับเผ่า คือบ่เบิ่งให้มันคัก เขาเขียนไว้อยู่ป้าย เจ้าบ่รู้บ่ ก่อนเจ้าสิมาขึ้นอันเครื่องชั่งน้ำหนัก เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ว่าราคาเท่าใด หรือว่าเขาบ่ขึ้นในคอมน่ะ กดขึ้นมามันบ่เห็นบ่ว่าราคาเท่าใด เท่าใด เท่าใด เจ้าเบิ่งบ่ฮู้จักซะบ่ ก็อยากถามอยู่เด้ อยากว่าอยู่เด้พี่น้อง อยากไปพ้อฮอดผู้จัดการ แต่ว่าอดเอา มันสิเป็นประเด็นใหญ่โพด เพราะว่ามันบ่มีแต่เฮาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเป็นผู้สร้างกระแสนะ ก็เลยบ่อยากเฮ็ด ก็ฟังเบิ่งอีก สิไปอีกอยู่ อาจอีกประมาณสิ้นเดือนสิไปอีกจ้ะ เพราะว่าเฮาสิไปซื้อกับข้าวนี่เดือนหนึ่งประมาณสองเทื่อหรือสามเทื่อนี่ล่ะ ซื้อก็บ่แม่นหมดเทื่อละหลวงเทื่อละหลายดอกจ้า ก็บ่เกินเทื่อละ 2,000 3,000 นี่ล่ะ พี่น้องก็สิไปซื้อคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าพี่น้องก็สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ ว่ามันแม่นคือยายเว้าบ่ เพราะว่ายายสันนี่ไปพ้อมากับตัวเจ้าของ เห็นกับตัวเจ้าของ อยู่ในห้างเขา เขาห้ามถ่ายรูปเด้อจ้ะ ห้ามถ่ายวิดีโอเด้ ในห้างเขาเจ้า เพราะว่าเคยถ่ายแล้วเขาเจ้าห้าม ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยซื้อเอาถุงเดียวออกมา ถุงเนื้อ แต่ว่าถุงเนื้อเนี่ยอยู่นำลูกเดี๋ยวนี้บ่ทันได้ไปเบิ่ง เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำลูกอยู่ สิไปรื้อแล้วสิถ่ายให้เบิ่งว่าราคาอันข้างในมันสิแกะเห็นบ่ เพราะว่าเขาติดทับเลยเด้ บาดนี้สิเอามาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง สิให้เบิ่งอยู่ดอก สิไปเอานำลูกมาเบิ่งก่อน กิโลละ 105 บาท กับกิโลละ 90 บาทจ้ะ นี่ กิโลกว่า เครื่องในงัวจ้า คือว่านะเนาะจ้ะ เฮาให้เบิ่งแล้วมันแกะออกเบิ่งบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวงวดหน้าตั้งสติใหม่ก่อน เฮ็ดอารมณ์เย็นๆ ก่อน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนาะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเนาะ ว่าประสบการณ์ที่ไปพ้อมา เทิงเฮาอยู่ในสถานที่นั้น เขาเจ้าบ่ให้ถ่าย บ่ให้ถ่ายรูป บ่ให้อีหยัง เฮาก็เลยคาตั้งแต่ว่า เออ เสียโง่ ฟ้าวไปเฮ็ด ฟ้าวไปทวง เอา ขอเก็บไข่ก่อนนะค่ะ เกียไก่กัน บาดนี้เอาไก่เข้ารกก่อน เพราะว่าสิโง่เข้าเมือแล้วค่ะ มันค่ำแล้วเนาะ สิเก็บไข่จะบุกก่อน แล้วเบิ่งไก่สะของออก ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า